ครับ
มันบ่คือเมือก
มันคือขี่ออกแล้วขี่ถ่าแล้ว
ที่ถ้าผมดู
ไม่พอ
จกไปก่อนเพราะมัน
เคยจกบ่เคยจก
ยืดหยุ่น ว่าซะมันเอาเข้าบ่ได้ด้วยมือ ถ้าหมดจกขวดหนึ่ง
กั้นใจว่าโอ้ยมาได้คุยกับปองนี่ซะเนาะว่าพันกระป๋องนี่ซะละบ่เนาะว่า
มันจะมาหัวล้านแล้วนะ
ออกมาบัดหัวล้านนี่แล้วเนาะว่าให้มันอยู่ ได้พันมือเลยออกมาแล้วหัว ล้านละเบิ่งเอาเนาะว่า สุดก่อนบ่มีเมือกไหมเนาะ
เออมันมีเมือก เมื่อนี่คือเมือกหลายเลย แต่โกงมันไม่ใช่ โกงก็ดีดิ เตะปากกูซะเลย ควายเตะปากก็สวยตายเลย ปู ปูเลยไหม เขายากกันเลย ยืนยืนยืนตรงตบ
ยืนครับตบ
โกงโกงโกง โกงมันเข้าเลย
คือคนโกงเลย
คนโกงโกงเลยที่เข้าเลย
มดลูกมันเป็นอะไรเหรอมันสูงอยู่
หมดลูกมันก็เดี๋ยวจับกันให้
รอบก่อนมัน
รอบก่อนมัน
แต่
บีบเขาจนว่า
อืม
คือมันลงแห้งน่ะ
อืมอืม
รอบนี้มันก็
ตัวนั้นคือไหมเนาะคือติดเอาตัวนั้น ตัวที่เขาเห็นเจ้าจกเบิ่ง
จังว่ามันติดนะผมว่ามดลูกมันพอง
โอ้
ถ้ามันติดมดลูกมันสิโป่งพอง มันจะมีลมขึ้นมาโป่ง เออรอบนี้คือสิได้ ปูดปูดปูด อันนี้ใส่สองมือ ที่ว่าไว้อยู่
ใส่สองหลอดเลยวะ
พันเดียวกันเหรอ
แม่นแม่นเพิ่มสุด
อ๋อคนละพัน ดึงคนละพันแล้วกัน
ลูกผสมเลยนะ ลูกผสม
เข้า อันนี้ข้างลง เราเพิ่มให้สองรถเลย
อืม อันไปเลยจุ๊บ
ยาวกว่าคุณเหรอเจ้าเถิง
สุดเลย
จวดเรียบร
โอ้แสดงว่าค่อย้หน่อยว่าเนี่ยมันบ่เถิงมันบ่ยาวซ้ำนี่ซ้ำเอาละ
อย ร้อยครับ ร้อย เรียบร้อยครับ
เอาอีกหลอดหนึง
ว่า อ่ะพอได้ปล่อยพร้อมกันเมื่อกี้นี่
ว่าเพิ่นเอาเข้าสองหลอด
อ๋อ
บ้า
<laughs> นึกว่าสองหลอด
เข้าสองเทื่อ เข้าสองหลอด
อีกสองอีกหนึ่งหลอด
ว่าแบบนี้บ่ใกล้แล้วคุยเถอะเนาะ มันเพิ่นเป็นคุยเธอเป็นดมเอียนอั่งเปาให้ มัน หย่อมันใส่คันหน้าบ้านนี่เกือบมันตาย
อืม
ดมตายเตือมันละคลอดลูกแล้วพะนะ
นี่ครับเรา เพิ่มอีก1หลอดนะครับเป็น2หลอด
มันหลายตัวหลายมัน
กัน
เหลือควายแม่น่ะบ่มีตัวเซิงไปกลุ่มเซิงตัวมันบ่ขึ้นพุ่นน่ะ
เออ
มันก็ย่อเพิ่นใส่กกไม้บ่ เอาเด้อเมีย
สองเนี่ย
โอ้เป็นแฝดออกมาให้กูได้แม่เนาะ
ผมเคยได้แฝดสามคู่แล้วปีกายจะบอก
อ๋อ
โอ้
สมสองเทื่อได้สองโตใครหรอวะ
แฝดกับใครเนาะ
กูว่ากูกันสมอยู่เบิดผีกู
หลายคนยังไม่ได้คือผมนะผมเพิ่งได้สามคู่ ปี64
ได้แฝดฮะ
แม่น
โอ้
ของไอ้บูของไอ้เขียดของแต่เล็กน้อย
โอ้มีเนาะแฝด
งัวไหมเปล่า
งัว
กล้วยนี่บ่มีพี่น้อง
เว้ยกันยัง มันกันยังบ่เคยพอ
น้ำเฟซเห็นเด้กล้วย
ยังบ่เคยพอแต่มันอาจจะพอ
ไปมารถหางดอกเขาก็นิยมเดี๋ยวนี้ อ้อ
งามไปหมดเลยนะ
งามไปเบิด อย่าว่าหางดอกอะไรมันสิได้เดินตลาดเขาว่าอ้าวแต่ก่อนผมว่ากาลากินีว่า หางดอกหัวแว่ หัวก็ขาวหางก็ขาว
แต่กล้วย เบอร์ด่างแต่เขาก็ยังมัก
บัดกล้วยใบด่างก็ยังอันนั้น
เนี่ยมันแปลกๆเขามัก
เดี๋ยวนี้ ชอบของแปลก
อืม สมพอได้เอาน้องใหญ่นะ
นี่
พอได้กินน้องหลายโลอยู่ มันตัวใหญ่เนาะเนาะ
ตัวใหญ่น้องใหญ่
จักแล้วตัวใหญ่แม่ผัดน้อยๆผัดบ่สมบูรณ์มาอีกแล้ว อันนี้มึง ตัวกล้วยอันอีคูนจอมหั่นนี่
โอเคเด้อ
ดันเข้าไปเลยจู โอเค
เอาข้าไปละ
<laughs>
อ้อเมือกหีออกแล้วย่อยขาวแล้ว
ควายพูดนี่เสื้อควายพูดไหมตักสิ
โอเคครับเรียบร้อยการผสมควายผสมเทียมควายนะครับแม่แพรว
อยากได้ตัวเถิกก็บ่ได้
พันธุ์เพิ่มโชค ครับผมซ้ำ
หาได้ตัวแม่ออกมา
2เข็มนะครับผม
เอาอยากได้ตัวแม่
มันหมานพูดเลย
เอาตัวแม่เบิดข้อมีตัวเถิกตัวเดียวเลย ตัวเถิกกับมันบ่เป็นน้ำดอก